ตัวพี่หรือว่าตัวตอนทดลองทดลองเล่นพี่
แต่ แต่แต่
ทดลองเหมือนเห็นแวบๆแต่ว่าตอนที่เล่นเองอ่ะคือเดินครบจนอันนี้ aura time ก็ยังไม่ขึ้นให้โลให้กูให้กูเลย
อาจจะต้อง
พี่ก็เลยงง
อัพไปก่อนหรือเปล่า
พี่ อัพขั้นสองอ่ะขั้นหนึ่งอ่ะขั้นหนึ่งอ่ะนะพี่บทขั้นหนึ่งอ่ะ
เออใช่แล้ว
ขั้นหนึ่งมันก็น่าจะขึ้นแล้วนะ
นั่นสินะ
หรือว่ามันยังน้อยหรือโล่มันน้อยไปพี่จนมองไม่เห็น
โอ้โหไอ้เจ๊
เพราะว่าขั้นแรกโล่มันน้อยมากนะเพราะว่าที่ทดลองมันให้ตันนะ
ใช่ อ๋อ โอเคอาจจะน้อยมองไม่เห็นแต่น้อยมองไม่เห็น
อืม
จริงโลกมันน่าจะมีแบบวงกลมรอบตัวให้รู้ว่ามีโล่อันนี้ใช่ไม่มีอะไรให้ดูเลย
โล่มันเบาอ่ะพี่มันน้อยมาก
นี่พี่หมายถึงแบบออร่ารอบตัวไงแบบให้รู้ว่าเนี่ยมีโล่แล้วถึงจะน้อยอะ
เข้าใจแล้วพี่
เกมมันก็อย่างนั้นแหละพี่ต้องเข้าใจเกมมันเป็นอย่างนั้น
อันนี้ไม่มีเลย คือแบบ ไหนโล่กูวะ
กูกับมึงอ่ะเนี่ย
อ้าปิงอ๋อ อ๋อ
เพราะวันนี้ไม่นัดเจอน้องบนเหรอ่ะ
ปิงเท่าไหร่โชว์ดิ
อ๋อ
ได้เลยครับพี่
มันลดแล้วอ่ะ
โชว์โชว์
เกมแม่ง
เฮ้ยขี้โม้เนี่ยไอ้เน็กคือ
ยี่โมอะไร
สามเก้าเองเว้ย
โอ้สามเก้าโอ้โห
ไอ้เน็ก
เออนี
ไอ้เน็กแม่งสิบห่ก
โอ้ไอคีสิบไม่แย่กว่ากูเหรอเฮ้
แย่ว่ะ แย่ ดังเข้าไปหมดเลย
พูด อ้าวอันนี้มัน League of Dark Harvest
เหลียวดังเข้าไปที่โคตรเหี้ยเลย
พี่ลงล่าง
เฮ้ยผมรู้สึกว่า ยู อาร์ เอฟ ผมอยู่แต่กับพี่อั๋นหรือเปล่าวะตอนเล่นสามเลนปกติไม่เคยได้อยู่ด้วยกันเลยนานๆที
อะไรนี่เน็กตอนนั้นกูก็ไปอยู่กับมึงไอ้เหี้ย ลืมแล้วเหรอ
โอ้ กับมึงดิไม่ว่าจะโหมดไหนถ้าไม่ใช่อารามนี่กูหามึงยากมากเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ยี่
เฮ้ย
อะ อะ อะ
เฮ้ยเล่นให้โหดเหมือนคนอื่นหน่อยเพื่อน
ไม่โหดเว้ย
ปลาอะไรวะปลาอะไรวะ
อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยมึงโดดหน้าจังวะ
นี่ใครใครไปแจกอ่ะ
หืม หืมหืมหืม หืม เดี๋ยวเอาไปละหืม
เว้ยเอายิงไหวอ่ะ
อืม
เว้ยเว้ยกลับบ้านเถอะ
อืม
นี่เอาอะไรมาก่อนอ่ะ ยิงไป
อัพยิงมาพี่
โดนตอด เฮ้ยตายไอ้
เออมันต้องโดนมันต้องโดน
เฮ้ยเฮ้ยเออ หิวจัดหิวจัด
เมื่อไหร่เวลสองไอ้เหี้ย
ไม่รู้จักแจกแป่งเอาโกดมาซะแล้ว
โอ้ย
อุ๊ย
ใจเย็นเว้ย
อายอาย
ดูเลือดหน่อยดูเลือด ดูเลือด ดูเลือดเลยดูเลือดอ่ะ
อุ้ย อุ้ยไม่นะพี่อาจผมขอโทษ เฮ้ย มันรุนแรงเกินไป
อ่า
ออกเจาะเกาะ และรองเท้า
ต่อไอ้พอฝั่งเราฝั่งฝั่งมันเคลียร์คลิปเร็วมากนะ
มันมีตัวตีไกลตัวหนึ่งไงพี่
ตัว
อ่า
ไม่แอกาลีไง skill อะเคลียร์คลิปไวมากอะไวกว่าผมไม่
อืม
จะปิงทำไมวะ ปิงเยอะ จังหวะมอไฟแม่งดีอยู่
ลมมอไฟเกิดอะ
ใช่ไหมเรารอรอไฟเกิดชิว
มงหัวหัวแตก
ปักไปเลยก็ได้ธงอ่ะปักไปเรื่อยๆเลยเพิ่มความเร็วโจมตี
ๆอุ้ยโดนได้ไงวะเนี่ย
อืม เข้ายากอ่ะอี
ออกเวทดีกว่า skill นี้แรงเหมือนได้
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมพี่
skill ให้มือดึงมันแรงของพี่มันแรงจากเวทไง
ระยะผมโฟงผมมันสั้นสั่น
รอไอ้ปลอดไปเรื่อยมีส่งเด็กยืนได้เรื่อยมีกินส้ม
อือหือ โคตรเหี้ยเลย นี่แต่สี่สี่ไม่งเอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
โอ้เวลห้าแล้วอะไรล่างเวลเร็วกว่าพวกกูอีก <laughs> ไม่เอาดีกว่า
เลนล่างเป็นยังไง
เล่นบนเวลกันช้ามาก <laughs> กูบอกเลย
เกิดอะไรขึ้นเพื่อนเลนบน โอ้
ฝั่งนู้นมันเหี้ย
อะไรอะตัวคุณไม่เหนื่อยเหรอ
เมื่อยไปเหรอเพิ่งเข้ารีบเลย
อะไรคือตัวคุณไม่เหนื่อยเหรอ
ลงซีซีมันเยอะ รีโพส
โอ้อะไร
ทีมไปฝั่งตรงข้ามเลย
โอ้ย โอ้ เอาบอกไฟกระโดดพลาด เฮ้ยแต่ว่าเออความแรงมันไม่ได้โกหก ใกล้แล้วพี่ผมจะเอาดันเบดชิ้นแรกเลย
อันนี้อาชีพ
พี่ระวังนะ โอ้โห
โอ้ กระโดดมาแบบ อุลตร้าแมน
น่าจะแพ้น่าจะแพ้มูมูอันตินี่แหละ ออกออกรองเท้ากันซีซีดีกว่า
โอ้
ไม่ว่าไฟขึ้นเลยทีนี้แล้ว
เออ
อ่าไอ้
พอมอไฟแบบนี้แล้วเราค่อยดูคุ้มหน่อย
แต่มูมูแม่งตีหมูไอ้เหี้ย
โอ้ย เดินสุดเมาส์พอดีเมื่อกี้
รู้งงว่าหยุดทำไม
มือผมไว้ดีด้วย
อ๋อมันรอเล่นมาไฟมานานแล้ว
อืม
อ๋อมีหน้าล่ะพอผมมันเห็นผมได้ปุ๊บมันกดแลกผมรัวๆเลย ออนวอน
ตอนนี้หมูนิโก้เบิร์ดดาเมจ
ตอนแรกตอนแรกผมก็อยากเล่นมอไฟแหละมันน่าเล่นกับ
เร็วมาก เรื่องตอดแล้วไหนตอด
อืมเราก็โป๊กเราก็โป๊ก
ปักใส่หัวมัน ปักใส่หัวมัน เรามาไฟ
อ้าว
ต่อต่อ ต่อต่อต่อ
ช้าไปหน่อยไอ้มอไฟ
เล่นแบบมีเชิงเล่นแบบมีเชิง
ไม่เชิงช้าไอ้เหี้ย
ไม่เลนล่างเนี่ย
<laughs>
อ๋อ
พี่อัดผมจะตายมาก
มีเชิง มีเชิง
โอ้ เอ้ย
<laughs> ไปแล้ว
โอ้ยทำไม่ได้อ่ะ ฉันทำไม่ได้ฉันจะตาย
อ่า โอ้โห
โอ้ยมันกลับบ้านอย่ากลับสิ
อ้า เออ ไอ้เหี้ย
โหไปตายให้ด้วย
เอ้า เออจุดเลือดจุดเลือด เลือดอยู่ไหน
เฮ้ยช่วยมาก่อนหน่อย
โอ้
พี่ผมอยู่ตรงกลาง อยู่กับฟิโอรา
เอาเลย
มันจะให้ผมเอาอะไร
ตีรีไวจังวะ
เออใครมาจิ้มฟิโอล่าวะ
ไม่ใช่กู มีมอไฟอะดิ จิ้มแล้วเข้าช้า
เออ จะจิ้มทำไมในเมื่อรู้ว่าฉันสู้ไม่ได้เนี่ย
จิ้มแล้วแม่งมาช้าไอ้เหี้ย
อืม
แล้วคอยมันได้ต้นเกมอ่ะถ้าฝั่งนู้นมันเริ่มเริ่มอันนี้แบบมีของแล้วไม่ไม่ตาย อยากให้
ต้องเชื่อมันในตัว
การคีย์ด้วยพี่
เพื่อนๆเราต้องค่อยๆฟาร์มพี่อัด
อื้อหือ
เดี๋ยวเข้าพวกเรา
เออดูไปเลยเอ้ย เออเยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้กล่อง
เออ
เรื่องของมึง
ผมตายไอ้สัส ดันดันดันเลยเนี่ย
แน่นอนพี่อุ๊ย
กลางขนาด
รู้อีกนี้ไม่ทัน
เออ
เออเราต้องไม่ดันแล้ว นี่
เราสู้ไม่ได้เราเน้นดันเดียว พวกเรามันยังอ่อนแอ
กำลังไป
เฮ้ยเอาวะโอ้โหยังโหดยังโหด
อาจารย์กูไม่ได้มาด้วยนี่วะ
เฮ้ย เจ็ดเคยิงลาได้โคตรเท่เลยตัวฉัน ลาสวย
มึงใส่คำว่าลาดเข้าไป <laughs> ลาดสวย
ๆ
ๆเอาแล้วเอาแล้ว
เออ
ก็น่าสนใจดีนะ ไปละ
อืมแพ้แพ้ตัวเข้าโง่ๆไปแล้วกัน
<laughs>
เอ้า โอ้ เฮ้ยเออ <laughs> มันช่างกล้า
เราเอา cooldown ลดอติมาแล้วทุกคน
เฮ้ยโมโมมาเล่นเวทดีกว่าก็ว่าทำไมมันแรงแรง
ใช่ มันเอา cooldown ลดอติมาด้วย
เฮ้ยเอาวะ ไหนอยากได้ใครปักธงไปสักทีนึง เอือ ไอ้นั่นยังไม่ตายนะคอกเมาส์อยู่ในป่าเรา เออ เออ โอ้โห
รีเลือดไม่ทันแล้วไอ้สัส
ไม่เป็นไร
พี่อัดดันเนียนชิบหายแล้ว
เออพี่อัดบอกไม่ได้ละเกมชนะด้วยป้อม ยู ไอ เอฟ กูก็ไม่สน ผมตายพอนะ
มึง
เฮ้ย
มึงจะเรื่องมากเกินไปไหมไอ้เหี้ย
ใช่ไหม ทำไมไม่
ซีเรียสอะไรขนาดนั้นวะ
เออไม่ไปเอาโหมดธรรมดาละเอ็นเพื่อน
เอาของ
ได้ยากเลยไม่เอา
อ๋อโอ้ย
เออ เออ
ใครเนี่ยโอ้ย นี่แน่เอาไอ้
ไม่ยิงอัดหน้าเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
อืม
เออ
โหเลือดเด้งไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย
เออ
มันตีจุดอ่อนอะ
ล่างมันตีป้อมล่างไปเลยทุกคนสู้มันมันวาร์ปกลับแล้ว
เฮ้ย อย่านะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ
โอ้ป้อมล่างตีป้อมล่างอยู่ป้อมกู
ไม่ได้นะ
ตีป้อมล่าง
ป้อมของพวกเรา
อ้า
ใครอนุญาตให้แกตี
อ้า
ยื้ออยู่ยื้อยื้อแค่นั้นแหละ
ไปไหน
แม่งหายแม่งไม่รู้เลยกูอะ
ไหน
จริงถ้ายื้ออยู่กลางด้วยเมื่อกี้จะดีมากเลย
อืม
เฮ้ยเอาวะ เฮ้ย
เอ้ย
โดนลุมกระทืบ
เดี๋ยวนี้มันไปด้วยกันหมดแล้วถ้าไปก็ต้องอาจจะต้อง
เอือ อ่าเมื่อไหร่จะได้บอมมา
แยกดันกว่านี้หน่อย
ตอนแมวเมื่อไหร่กูจะออกตอนแมวได้
เฮ้ย
สามร้อยขอตังค์หน่อย
อย่าเข้ามาขอร้องละปล่อยฉันไปเถอะ
เรียบร้อย
ต้องตีสวนนะเฮียถึงจะเดินเร็ว
ลาก่อน
แยกดันกันดีกว่าไอโย
อิ๊ว โอ้โห
ป้อง
อ้า
โหไม่ไหวแค่แรง ออกเวท
เฮ้ยแต่พี่ได้
ตาย
เอามันเลยเพื่อน
<laughs> ไม่ได้อาซินเลยเนี่ย <laughs> น่าเศร้าอ่ะ
แม่ง น่าเศร้าว่ะเกมไวเกินไป
เอาของกูเริ่มใหม่ไม่ได้ตีแตก
คนก็มีหน้าที่เป็นของตัวเอง
ว่ะ
โอ๊ย
อีชีพ
เออ
มีกินตีบ้านอ่ะ
นี่มันเกมตีบ้าน เฮ้ยหมอไฟตาย โห โห โอ้โห
โอ้โห
โดดสู้ไม่ได้
ตัดเลือดตัดเลือดกำลังออกอยู่กำลังออกอยู่
โอ้ กูไปไหนดีวะเนี่ยเย้ย
เลือกลงสักที่เถอะ
ผม แม่งอ๋อ
ธงธงธง นึกว่าธงล้าซะหน่อย
สงสารอะไรอ่ะไม่ได้หรอก
แทงแทงไปก่อนก็ได้เฮีย
เออ ตรงกูไม่ได้แรงขนาดนั้น
ธงมันแหลกอยู่
แรงอะไรรู้
มันแรงเฮียเวิร์แม่งธงชนพุ่งชนกันตายเลยเฮีย
เข้ามา
เราเราหรือ
โอ๊ย
อือแม่ง
เดี๋ยวมา
มาไฟเริ่มไม่เข้าแล้วเห็นไหม
ชินโดเริ่มมีพลังแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยมาไฟมัน ตั้งแต่ต้นเกมพี่เคยลองเล่นแล้วมันไม่ไหว
โอ้โหคอกม้าอย่างฟรี เอาวะแต่ยังมีลิงอยู่
เฮ้ยอ่าโดดติดบ้านนะ
ตอนนี้คีย์คือความหวังเดียวของพวกเราอะ
แพ้แค่อามูมูนะ
แพ้ทุกตัวหนึ่งหนึ่งสู้ใครไม่ได้เลย
เพราะมันเป็นเวทนั่นแหละ
ฟิโอล่าเอาไปลง สิมังกรเหรอวะ ตีบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมีตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ไปเอามาเมื่อไหร่
มันตีบาลอนเนี่ยพี่มันได้สี่อันหนึ่ง
อือหือ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้นะอย่าเข้ามาขอร้องละ อย่าเข้ามาเออ
เออ เออ